สวัสดีครับ
สวัสดี
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
มาพ้อกันดีแล้วค่ะมื้อนี้ได้เมี่ยงเมี่ยงปลาเผานะคะเนาะปลาเผาสองตัวแล้วก็มีหอย
หอยนางรม
หอยแมลงภู่หนึ่งน้ำค่ะ
เออหอยนางรมสนอง บอกผิด
อีหล่าอยากเอาบักแตงโมบ่เอาหยิบมาให้เพิ่นมา
อ่ะ
ยามมีหอย
เด้อค่ะแซ่บๆนำกัน
ยาม
มา
ค่ะ
มีหอยแมงภู่ว่าเป็นหอยแมงนางรมพอมีหอยนางรมว่าเป็นหอยนางภู่
ครับแซ่บๆครับ
บ่
โอ้ยเนาะเฟรมนี่
โอ
เฟ้รมบ่ถึงปลาเนาะเอา
ย กินบ่
เดี๋ยวย่อพี่ตัวหนึ่ง
อืม
อืม
อืมกินก่อนได้ไหมล่ะ
อืม
อื
เอา
มจังมัว อืม
ลุยบัดเนี่ย เอาออก อืม ใส่กระปุ่นน้ำ
จ้ำเกลือ
อืม
เพิ่มความนัว
มีก้างไหม แหม
ปุ่น
อืม
ไอ้บัวเอาก็ได้ละ
อืม
ขอบคุณครับ
จิ้มน้ำจิ้มกัน
อืมน้ำจิ้ม
อันนี้อิง พอ
เปรี้ยวๆนิดนึง
อืม ผักอีเลิศ
อืมคำยังไงนะ อืม
พ่อเอาปลาให้นะเออ
ระวังกั้ง
อืม
เอาเคย
อร่อยชู่เนี่ย
อ่ะ เนี่ยเนื้อ
ค่ะ
กินยากแน่น้อยได้กินปลา ซื้อเขาเจ้ามาเนาะค่ะ
แม่ขอเงินช่วยหน่อย
อืม
อืมทำยังไงเลยฟิล์ม
ขอบคุณค่ะ
โม่เลย
แบบ
อืม
ลงปากบ่ล่ะ
ลงปากวันล่ะ ไปกัดออกกันก็ได้
หอยหน่อยหน่อย
อ๋อ อืม
เอาหยิบขึ้นลูก
มันตายแล้วใช่ไหม
ตายแล้ว
ตายแล้ว อืม ห้อยสูงน้อยเนาะบ่ใหญ่ปานใดเนาะ
หืม
ห้อยบ่อ้วนบ่ใหญ่เลยวะ
อืมเต็มอยู่
อืม อ้วนอยู่ยังบ่ใหญ่
เพิ่งกลางให้ดีเด้อ
แม่เอาเนี่ยเอาว่าหมดใจได้ไหม
เอาเอาน้ำจิ้ม เอาน้ำจิ้มของพ่อมาไว้ทางพี่ให้อีหลาจำน้ำ โอ้ยนี่
อืม
อืมนี่แหละเอา
มันคือมีละอันง่ายๆค่ะ ว่าเป็นยังดอกอันง่ายๆก็เอาลูก
นี่เด้น้อยๆนี่น้อยๆแน่ๆนี่เด้
อ๋อ นี่นี่เดี๋ยวอันนี้เดี๋ยวเป็นจะพอดีเด้ รวมปากเพียงของนี่ เดี๋ยวไปนึงเอาปุ่นใส่กัน
พี่ข้างนอกแมงวันค่ะ แมงวันหลายหลาย ปวดโพ
วือวือเนาะมีแต่เสียงแมงวัน
นี่ อ๋อ
แห้งเป็นเมนูปลาแบบนี้เอ้ย
เจ้าเบิร์ใส่อันเกลือหลาย
แม่นบ่คืออยู่พู้นเนาะ
อาบเกลืออยู่พุ่น
แม่นอยู่พู้นเขาเอาเกลือแบบใส่จนขาวเลยเด้
ขาวโพลนเลย
พี่ใส่เกลือน้อย
เดี๋ยวบางทีแม่มากินเนี่ย
อิหยัง
อยากคีบอันนั้นสิ
คลิปหลัง
ครับ พ่อก็มากิน
เอาไว้จัดการไว้จัดการตอนหลัง
แม่เอาออกให้หน่อย
เอาหยัง
อันนี้แม่
ที่เอาบ่หรือจั่งใด
ที่เอาครับ มันเสียบดี
บ่กินเนื้อได้กินก้าง
ได้เล็ม
มักเล็มนะคะ กินอิหยังก็ต้องมีกระดูก
ให้เล็ม
กระดูกเอาไว้ให้เล็ม
อืม อีหลาแซ่บอยู่บ่แซ่บข้าวปุ้นบ่
อร่อยอะค่ะ
อืม
อร่อยค่ะ
โอ้
อืม เอา
อืม
พักอันนี้หน่อยเสียไปไหนละ อ๋อ
เมี่ยงปลาทูเนาะปลาทูก็สิแซ่บเลยเนาะตัวใหญ่ใหญ่สองตัวร้อยห้าสิบแหมปลาทูก็ได้
ยังไม่ทู เอาปลาทูก็มีบ่แม่
แพงแพง
อืม
อันนี้นะซื้อลงปากพอดีเลย มา
เก็บไว้ก่อนแตงโม
หืม
อืมตาปลา
อืม
สดเลยแม่นบ่
ครับอืม
มันต้องคำใหญ่เนาะ กินเมี่ยงอะห่อกะเนี่ย ก็บ่ใหญ่ได้ยามห่อ แต่ว่ายามเข้าปากแฮ่ง เป็นทรงบ่หลม
เขาบ่ลง ไง หาปากกว้างๆเอา
อาปากอ่า
เออ
อยากได้ตา <laughs> เยอะละ
เอามาแท้อีกหอย มันอยู่ไกล
ห่ออร่อย มาเป็นคนห่ออร่อย
มันยืดบ่ถึง
กินแซ่บดี
ถุงยักบาทหอย
ร้อย
เอาหอยเนี่ย
ร้อย โอ้ห้าสิบบาท
อืม
โอ้ปลา
ว่าอยู่หมกหอยแมงภู่ถุงละร้อยบาท
สดดีอยู่นะมันยัง
อืม
สดมันยัง
มันใหญ่กับสร้างมัน
แซ่บ
ห่อขนาดมินิ
กินอย่างเดียวเด้อค่ะมื้อนี้ น้ำจิ้มแซ่บก็กินแซ่บเนาะ
แม่นน้ำจิ้ม
ถ้าน้ำจิ้มบ่แซ่บนี่ก็โอ้ย
แซ่บเลย อืม
เอาไหมหอยอ่ะ
ไม่เอา
หืม
เมื่อ
<laughs> มันข้าวปุ้นมัน
คือเลียคักแน่ค่ะ
เส้นอืม
เออลิ้นแหม
<laughs> พอดีมันเข้าตาเนี่ย
ลิ้นคือยาวเหรอวะ
หวานเข้าตา
ลิ้นยาวเหมือนผีเลยใช่ไหม
อืม
เนี่ยน้อยๆแน่
จับแตงโมก่อน
ปลาตัวนี้เนื้อแข็งๆเนาะเฟรมเนาะ
ครับ เนื้อเป็นไงบ้างเนี่ย
เขาย่างมาโดนกี้
เนื้อมันบ่ชุ่ม อย่างก็เนื้อมันบ่ชุ่ม
โอ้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 
แม่ปลา
หืม
ปลา
ต้องเอาข้างนี้ข้างผีนเบิดแล้ว
ของแม่กับเฟรมเบิดของแท้เลย
ของพ่อนี่ของพ่อกับน้องกัด ยังไม่หมด
อืม
อืม
อ่ะ อ่ะก้มลงก้มลงอย่างเงี้ยเออ
อืม
ขนาดกุ้งยังแบบหลิ่นยาว
มันอร่อย
เบิดเลยเด้ตัวเนี่ย
นี่เนี่ยเรืออยู่
บ่
ท้องปลา
อืม มันแห้ง อืม มันกินยากขึ้นอย่างไปกินที่หลังอะเฮา ตรงนี้กรอบสอง
ทางก็หมดเอาทางแม่
อ่ะอ่ะอ่ะ
นี่เพ่งจะกินท้องปลา โอ้ยของมันอยู่นี่ตัวนี้
เอียงก่อน
ของปลามันอยู่นี่ตัวนี้ อืม อืม อืม
บ่มีหอยหอยแครงใส่น้ำเนาะไม่อยู่บ้านบ่ค่อยได้กินหอยแครงเนาะ
ใคร
อืม
แม่บ่
เห็นส่งมาขายตัวน้อยเว้ย ตัวบ่ใหญ่
อืม โอ้ย เหนียวแท้
อยู่ไกลทะเลคือว่านั่นเนาะ
ตัวน้อย เดี๋ยวเบิ่งแล้วบ่เป็นตาแซ่บ
อืม
หอยแครงวะ
อืม มันต้องตัวใหญ่ๆตลาดมหาชัยอะ
นี่ห่อห่อปลาแทน <laughs> บ่ต้องเอาผักห่อเอาปลาห่อ มัน
อืม
จุ่มหนัก
อืม ตบด้วยแตงโม
ไม่รู้ของพี่อยู่ ทำไง
หวาน
เอาหวานอยู่
มันซ่อนผู้แลบลิ้นกินข้าวปุ้นเด้
อืม
พอกันลองก้มกินแบบนี้ได้ไหม
ได้
ลองทำลองดูเด้ แบบไม่ต้องทำอย่างเงี้ย
อือฮึ
เงี้ย เงี้ย
เอาเฮียให้เบิ่งอะไร
อืม
นั่นให้ก้มกินแบบเนี้ย อย่างเงี้ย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  เขาไม่ทำแบบนั้นนะ เนี่ยแบบนี้เขาไม่ให้ทำ
ไง
ให้ทำอย่างเงี้ย
เออเนาะ อืม
แบบอื่นโซ่อยู่
ลิ้นยาว
ลิ้นคนยาวเนาะ
อืมพอละ
ลิ้นก็ยังงู
อืมเป็นหมู่บ้านจัง
หน่วยละเศร้าบาท สามหน่วยห้าสิบบาท ยังแซ่บอยู่ใช่ไหม
ยังอร่อยอยู่เลย
หมดละ
อ่ะพอแล้ว อิ่มยัง
ยังเลย
เดี๋ยวค่อยไปต่อ
อ่ะเช็ดมือ เดี๋ยวจะเล็มเนื้อมาปลาให้
อืม
มันต้องเล็มแบบเนี้ย
มีเล็ม
อิ่มแล้วค่ะพี่น้องค่ะ มุนเอเล่เลยปลา
แป๊บแม่
กินบ่สุภาพประการใดก็ขออภัยด้วยค่ะเด้อ
เนี่ยแป๊บ
อืมเนาะ
พอยังอ่ะ ถ้าผู้ใดมาคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นำแน่นะคะเด้อเพื่อเป็นกำลังใจให้กันค่ะมื้อนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนไว้พ้อกันคลิปหน้าค่ะ
สวัสดีคร
สวัสดีค่
สวัสดีค่
ับ
ะ
ะ